สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง ชมพู่ ชมพู่เป็นผลไม้ที่คนไทยนิยมปลูกและนิยมกินกันไม่น้อยเลยนะครับ เพราะว่าปลูกง่ายแถมยังโตเร็วอีกด้วย เราจึงมักพบเห็นได้โดยทั่วไปจนรู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ที่คุณคุ้นเคยกันมากเลยนะครับ และเห็นจนชินตานะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่หรือก็แค่ทราบว่ามันเป็นผลไม้นะ และผลไม้ทุกชนิดก็ล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพเห็นเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ก็ต้องขอบอกนะครับว่าถูกต้องสำหรับความรู้ว่าชมพู่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรา ทว่าคงยังมีหลายคนทีเดียวที่อาจจะไม่รู้ว่าชมพู่นั้นมีคุณสมบัติในการช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีและดีมากเลยนะครับ จนชมพู่ติดอันดับอยู่ในกลุ่มของผลไม้ที่กินแล้วไม่ทำให้อ้วน เพราะเป็นผลไม้ที่มีพลังงานต่ำและทำให้อิ่มง่าย แม้ว่าเมื่อกินมากๆแล้วจะรู้สึกมันหนักๆท้อง แต่ยืนยันนั่งยันและนอนยันเลยนะครับว่ากินชมพู่แล้วไม่ไปเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ในชมพู่ยังมีคุณค่าทางสารอาหารที่หลากหลาย และที่สำคัญคือชมพู่มีประโยชน์ต่อระบบต่างๆในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีที่มีหน้าที่ช่วยป้องกันร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ ใยอาหารในชมพู่นั้นมีทั้งชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ระบบขับถ่ายนะครับทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แถมยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะครับ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดและโรคหัวใจได้นะครับ ด้วยผลไม้ของชมพู่ที่มีรสชาติหวานกรอบฉ่ำน้ำและมีกลิ่นหอมติดลิ้น จึงเป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนทุกวัยนอกจากจะปลูกง่ายและยังกินง่าย จะกินผลไม้สดหรือจิ้มกับน้ำพริกกับเกลือก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ ที่สำคัญยังทำให้ผิวพรรณสดใสดูมีน้ำมีนวล เนื่องจากน้ำที่มีมากในเนื้อชมพู่จะเข้าไปช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ภายในผิวหนังของเรานั่นเองนะครับ เรามาฟัง สิบสอง สรรพคุณของชมพู่ประโยชน์เพื่อรักษาโรคนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง นะครับ ชมพู่มีสรรพคุณเป็นยาลดน้ำหนักธรรมชาติที่ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีมากๆ เพราะชมพู่นั้นเป็นผลไม้ที่ฉ่ำน้ำจึงทำให้รู้สึกอิ่มท้องเร็ว มีแคลอรี่ต่ำมาก หากใครที่อยากลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารก็อย่าพลาดที่จะลิ้มลองชมพู่เป็นประจำนะครับ สอง ประโยชน์ของชมพู่นะครับ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีนะครับ จากที่เกริ่นไปแล้ว ในข้างต้นว่าชมพู่สดมีใยอาหารที่ละลายน้ำได้และละลายน้ำไม่ได้ จึงทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างสมดุลไม่มีปัญหามาให้กังวลนะครับ สาม ชมพู่มีสรรพคุณป้องกันมะเร็งนะครับ ลำไส้ใหญ่ จากการวิจัยพบว่าการกินชมพู่สดเป็นประจำยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ รวมถึงโรคเกี่ยวกับหัวใจ ทำให้หัวใจแข็งแรงนะครับ สี่ ชมพู่มีวิตามินซีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งสามารถช่วยในการฟื้นฟูร่างกายจากการอาการไข้นะครับ และรักษาโรคหวัด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้นะครับ ห้า ชมพู่มีไลโคฟีนนะครับ คือ คือรงควัตถุนะครับ สีแดงที่มีสำคัญในการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีอยู่ในผลไม้ไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะครับ หก ประโยชน์ของชมพู่ช่วยป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อาทิยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะอาหารได้นะครับ เจ็ด ชมพู่มีวิตามินเอก็ไม่น้อยเลย จึงช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคเกี่ยวกับสายตาได้ดี และเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ การทำงานของสายตาให้ดีขึ้นนะครับ แปด ชมพู่มีสรรพคุณลดไข้แก้ท้องเสียได้ ตามตำรายาแผนไทยนะครับ หากนำชมพู่มาทำให้แห้ง แล้วบดไว้เป็นยากินสำหรับใช้บำรุงร่างกายได้ ส่วนเมล็ดก็ใช้เป็นยาบรรเทาอาการท้องเสีย และใบก็ช่วยลดไข้ได้ด้วยนะครับ เก้า ชมพู่มีสรรพคุณบำรุงผิวพรรณ ช่วยในการสร้างคอลลาเจนนะครับผม ที่มีความสำคัญต่อการดูแลผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณกระชับเต่งตึงและรักษาบาดแผลตามร่างกาย สิบ ชมพู่อุดมไปด้วยแคลเซียมนะครับ และแมกนีเซียม ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟัน โดยไม่จำเป็นนะครับต้องใช้อาหารเสริมมาเป็นตัวช่วยนะครับ สิบเอ็ด ชมพู่สด ยังมีสรรพคุณทางยารวมทั้งกลิ่นหอมอ่อนๆ ของผลชมพู่ที่จะช่วยบำรุงกำลังทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยโดยช่วย บำรุงหัวใจได้มากเลยนะครับ สิบสอง ชมพู่มีประโยชน์ช่วยเพิ่มความสดชื่น เพราะเนื้อชมพู่สดมีน้ำค่อนข้างมาก จึงช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งบำรุง ให้ผิวพรรณสวยสดใส หรือจะนำมาปั่นนะครับเป็นน้ำผลไม้ดื่มก็ช่วยให้ร่างกายดูสดชื่น ได้ตลอดทั้งวัน และแก้กระหายน้ำได้ดีด้วยนะครับ คุณค่าทางโภชนาการนะครับต่างๆในเนื้อของชมพู่มีมากมายทั้งวิตามินหรือแร่ธาตุอาทิฟอสฟอรัสคาร์โบไฮเดรตและสารอาหารอื่นๆที่เป็น ต่อร่างกายเรียกว่าสรรพคุณและประโยชน์ของชมพู่นะครับ นั่นเหมาะกับสาวๆที่อยากมีผิวพรรณสดใสหุ่นสวย ให้ต้องอดอาหารโดยในการกินชมพู่หากมีรสหวานไม่มาก สามารถกินได้ไม่เกินหกกิโลกรัมนะครับเพราะชมพู่หนึ่งกิโลกรัมจะให้พลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ชมพู่จึงถือเป็นผลไม้มหัศจรรย์สำหรับทุกคนที่ไม่ว่าจะกินมากแค่ไหนน้ำหนักก็ไม่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรรพคุณของชมพู่มีเยอะมากมายเลยนะครับผมแต่ยังไงแล้วก็ทานอาหารหรือผลไม้ให้หลากหลายนะครับเราจะได้ประโยชน์ที่หลากหลายเช่นกันนะครับผม ครับก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ